เปิดตัว iQOO สิบสาม Gaming Phone ชิปตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปด Elite ดีไซน์เท่มีไฟรอบโมดูลกล้อง ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ สเปคที่ให้มาจัดเต็มเลย หน้าจอเป็น แปด ที แอล ที พี โอ หกจุดแปดสอง นิ้ว ความสว่างหน้าจอสูงสุด สี่พันห้าร้อย nit เลย อัตรา refresh ให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับตัวนี้ ชิปเซตเป็น Snapdragon แปด Elite มาพร้อมกับ จี พี ยู Adreno แปดสามศูนย์ ตัวแรมเนี่ยจะมี สอง ขนาดนะครับ มี สิบสอง กับ สิบหก และรอม สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง และหนึ่งเทราไบต์ มาดูในส่วนกล้องนะครับ กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด มี โอ เอส กันสั่น Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto อีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ และแน่นอนว่าซูมดิจิทัลได้ สามสิบ เอ็กซ์ และกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมระบบเสียงลำโพงคู่สตูดิโอ แบตเตอรี่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และยังรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะ เป็น Wi-Fi เจ็ด และบลูทูธ ห้าจุดสี่ เลย เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen หนึ่ง เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเป็นแบบ สาม ดี Ultrasonic และมีความทนทาน ไอ พี หกเก้า บวก ไอ พี หกแปด และมีสีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะ มีสีเทา สีดำ สีเขียว และสีพิเศษ ในส่วนราคานะครับ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าตัวท็อปเลยนะ แรม สิบหก รอม หนึ่งเทราไบต์ อันนี้จะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทครับ